ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานอ่านสารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและอ่านสารของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมทั้งมอบประกาศเกียรติคุณแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยมีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรให้แก่ผู้ล่วงลับทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศให้วันที่ สิบ สิงหาคมของทุกปีครับเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงจัดระเบียบการปกครองท้องที่ในระดับหมู่บ้านตำบลขึ้นโดยให้ราษฎรทำการเลือกผู้ใหญ่บ้านเป็นครั้งแรกที่บ้านเกาะอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า และเป็นการเชิดชูเกียรติของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและทุ่มเทความรู้ความสามารถในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนมาตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีส่วนบรรยากาศในช่วงเย็นนายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีเทพพร้อมทั้งมอบยาประจำบ้านให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านและได้กล่าวว่าบทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านและทีมงานเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศจึงอยากฝากให้ยึดมั่นและรักษาความมั่นคงของสามสถาบันคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ในการช่วยกันป้องกันสถาบันพระมหากษัตริย์และพร้อมที่จะเชิดชูน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำไปพัฒนาพื้นที่ขอให้ช่วยกันทุ่มเทในการทำงานเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านจากนั้นได้ร่วมกันร้องเพลงกับกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานชื่นมื่นครับ